มาดูเทป2นะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับฝากกดไลค์แล้วก็ กดติดตามกดแชร์กันด้วยก็แล้วกันนะครับ มาดู ชื่อเล่นอะไรนะครับผมลืม
ชื่อดวงค่ะ
มาดูพี่ดวงนะครับในการเริ่มต้นที่จะขับรถนะครับมีกุญแจแล้วมีรถเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถใครก็ตามนะครับรถเพื่อนรถตัวเองก็ตามวิธีการ สตาร์ทนะครับก็จะเรียนรู้มาแล้วเมื่อกี้นะครับเริ่มได้เลยนะครับ จำไม่ได้ให้มันรู้ไปนะครับ ทำยังไงครับขั้นตอนสตาร์ท เช็คเกียร์
จ้ะ
โอเคครับถูกต้อง เหยียบคลัตช์ด้วยใช่ไหม
ได้เหยียบแล้ว
โอเคติดแล้วก็ปล่อยนะครับคลัตช์ปล่อยออกมาได้เลยนะครับ ตอนนี้เริ่มมีอาการ ตื่นเต้นเก่งนะครับทุกอย่างเป็นไปหมดทั้งที่แฟนเคยสอนให้แล้วแต่ก็มีอาการอย่างนี้ตลอดนะครับซึ่งทำให้ไม่มีความกล้าที่จะขับรถนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามว่าวันนี้พี่ดวงนะครับเดนมาร์กเราจะทำอะไรได้บ้างสำหรับวันนี้นะครับในการสนามเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เราอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอยางตลาดนะครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับผม ถ้าเราจะฝึกเข้าเกียร์นะครับถ้าอยู่คนเดียวผมแนะนำให้ดับเครื่องก่อนนะครับดับเครื่องนะครับแต่เมื่อกี้สอนให้สตาร์ทเฉยๆนะครับโอเคไม่ต้องออกมานะครับ อันนี้คลัตช์เราเหยียบไหม
เหยียบ
เราเหยียบคลัตช์แล้วก็ลองเข้าเกียร์1เกียร์2ตามที่เคยได้เรียนรู้กับแฟนมานะครับ เดี๋ยวผมเหยียบคลัตช์นะครับเหยียบคลัตช์แล้วก็ฝึกเกียร์1ครับ
เหยียบเบรกนั่นบ่
ไม่ต้องครับรถไม่ได้ขยับ ว่าต้องไปยานมัน ฝึกให้เข้าเกียร์ให้รู้เรื่องก่อน เหยียบคลัตช์ให้สุดเด้อถ้าไม่สุดจะเข้าเกียร์ยากนะครับ แล้วเข้าเกียร์ว่างเหมือนเดิม
เกียร์หนึ่ง เกียร์ว่าง
เกียร์หนึ่งก็คือโยกซ้ายสุดขึ้นบน
เกียร์
ขึ้นไปแล้วก็ยกขาไอเข้าเกียร์ว่างครับ
ค่ะเกียร์หนึ่ง เข้าเกียร์ว่าง
ทำให้จำได้นะครับ โอเคไม่ต้องไปโยกนะครับถ้าเป็นเกียร์ว่างแล้วคือจำล็อกให้มันได้ก็พอ
บ่ ค่ะ
เอาใหม่ครับเกียร์หนึ่งเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์
เกียร์หนึ่ง
เอาใหม่มันจะไม่ใช่ยกขึ้นอย่างเดียวนะครับ
โยกก่อน
โยกซ้ายขึ้นบนเราจะเป็นเกียร์หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เอาลงมาที่ว่าง
ว่าง
โอเคเกียร์สองผลักซ้ายลงข้างล่าง ซ้ายตัวเองอันนั้น
เอ้ย
นั่นแหละเห็นไหมล่ะนี่แหละมันยังมั่วๆอยู่นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวจะได้รู้เรื่องจริงกันว่าเป็นยังไงบ้างเอาเพิ่มเกียร์ว่างครับ อันนี้ฝึกไว้ก่อนนะครับเกียร์สามผลักขึ้นบนครับ ขึ้นบนเลยไม่ต้องโยกนะครับไม่ต้องโยกเอาใหม่นะครับเอาใหม่
ขึ้นบนเลย ค่ะ
มันว่างอยู่แล้วนะครับเราผลักขึ้นเลยไม่ต้องไปโยกซ้ายไม่ต้องไปโยกขวาผลักขึ้นครับเฉยๆแล้วก็ว่างครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ว่าง
ต้องจำเกียร์สี่ครับเดี๋ยวผมจะสอบทุกครั้งจนกว่าจะจำได้เอาลงครับเอาลงเฉยๆไม่ต้องโยกนี่มั่วแล้วครับเห็นไหมมั่วตั้งแต่ที่แรกโอเคแล้วก็เอาขึ้นไปใหม่
เกียร์สี่ โยกปะเกียร์สี่ ค่ะ
เกียร์สาม
เกียร์สาม ค่ะ
เกียร์สี่
เกียร์สี่
เกียร์สาม
ค่ะ เกียร์สาม
แค่นั้นแหละเอาลงมาว่าง
ค่ะ
โอเคครับเกียร์5ผลักเข้าหาตัวเองดันขึ้นบน
เนี่ย
เกียร์ว่างถูกต้องครับเอาลงมา
ค่ะ
แล้วก็เกียร์ถอยผลักเข้าหาตัวเองลงข้างล่าง
ค่ะเป็นก็เข้า
แล้วก็ทำว่างเหมือนเดิมครับ โอเคเข้าเกียร์หนึ่งไหม โยกซ้ายขึ้นบน
ซ้ายขึ้นบน
เข้าเกียร์ว่าง
เกียร์ว่าง
โอเคครับปล่อยเท้าก่อนตอนนี้ปล่อยเท้าเดี๋ยวจะเกร็งเกินไปเพราะตอนนี้ก็ยังเกร็งแล้วนะครับยังไม่ทันได้ขยับรถมีอาการเกร็งแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะออกตัวแล้วเหาะได้หรือเปล่า <laughs> ก็เหมือนที่แกเป็นอยู่ครับคือพี่ดวงแกขยับรถปุ๊บรถเหมือนว่ามันจะเหินได้ใช่ไหมมันวืดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องนี้กันว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่ดวงสตาร์ทรถแล้วก็ลองขยับรถครั้งแรก
ค่ะ
ไม่ใช่ครั้งแรกในชีวิตนะครับเพราะว่าแกก็เคยขยับมาแล้วแล้วก็ดูน่ากลัวแต่เดี๋ยววันนี้เราจะทำให้ถูกต้องไว้นะครับสตาร์ทรถเลยครับเหยียบคลัตช์ด้วย เช็คเกียร์ว่างก่อนว่างจริงหรือเปล่า
ค่ะว่าง
โอเค ซ้ายขวาให้มันติดมุมนะครับถ้าไม่ติดมุมแล้วมันไม่ว่างนะโอเคโอเคถูกต้องครับสตาร์ทเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามการออกตัวรถครั้งแรกของพี่ดวงนะครับสำหรับการสอนวันนี้นะครับ เสีย
ค่ะ
เรามาข้างในแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้ลองออกตัวรถนะครับ ปลดล็อกเบรกมือก่อนครับ ทำขั้นตอนไหนก่อนก็ได้นะครับถ้าไม่ลืมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เหยียบคลัตช์ครับ
เหยียบคาด
แล้วก็เข้าเกียร์หนึ่งครับ
เหยียบเบรกไว้เห็นปะ
เบรกนิดนึงครับเข้าเกียร์หนึ่ง
เข้า เกียร์หนึ่ง
โอเคนะครับเอามือจับพวงมาลัยตามองข้างหน้าทำตามเสียงที่ผมบอกแล้วก็ไม่ตื่นเต้นมากเกินไปนะครับ
ค่ะ
เราจะขยับรถโดยการยกคลัตช์แล้วก็เบรกไม่ต้องเหยียบนะครับวางไว้เฉยๆเด้อถ้าเหยียบรถจะไม่ขยับนะครับฟังให้ดีนะครับสำหรับมือใหม่
ค่ะ
ขั้นตอนนี้สำคัญมากใครที่เป็นแล้วก็อีกเรื่องนึงใครที่ยังไม่เป็นก็ฟังไว้นะครับ ค่อยๆยกคลัตช์ขึ้นมาตามองไปข้างหน้านะครับไม่ต้องไปลุ้นข้างล่างนะ
ค่ะ
มองข้างหน้านะครับเริ่มขยับรถช้าๆครับ
ได้เหยียบคันเร่งนำบ่
ไม่ต้องครับไม่ต้องเอาตามที่เสียงบอกยกคลัตช์
ก็ยกคาด
กับเบรก2อย่างอย่ายกเยอะนะเดี๋ยวจะติดนิสัยเดิมคือมันจะพุ่ง
กับเบรกสองอย่าง ค่ะ
ตามองข้างหน้าอย่างเดียวครับไม่ต้องไปลุ้นทำตามที่เสียงบอกยกคลัตช์ช้าๆเหยียบคลัตช์ลึกๆก่อนตอนนี้เดี๋ยวรถจะดับเหยียบลงไปเนี่ยขามันแข็งนะครับมันทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตพักการถ่ายก่อนแป๊บนึงนะครับ
ค่ะ คาด สมมุติว่าเฮาเบรกมันบ่เอ้ยเอ้ยยังก็ คาด
คลัตช์
เฮาคาด บัดที่นี่บัดพ่อถอน
อันนี้เป็นความเข้าใจของคนเรียนเองนะครับเพราะว่าไปเรียนรู้จากคนอื่นมาด้วยมันก็เลยทำให้
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไม่มันยังคาใจว่าต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ
เพราะว่ามั่วเองนะครับมันก็เลยแมนสับสนอยู่ก็เลยแบบว่า
สับสนตรงนี้
ก็ให้พูดครับพูดอะไรที่อยากจะถามครับถาม
ค่ะ คือเหยียบตรงนี้เหยียบไอ้คาด
พูดให้ถูกครับอย่าพูดตรงนี้ พูดว่าคลัตช์เบรกคันเร่งให้ถูก
<laughs> คาด จ้ะคาดแล้วก็คันเร่ง
ทำไมต้องเหยียบคลัตช์แล้วก็เหยียบคันเร่ง
พอเหยียบคลัตช์แล้วก็บัดนี้ที่นี่ถอนออกจากเบรกเนาะเพิ่นจะเหยียบคลัตช์กับเบรกพร้อมกัน เหยียบคลัตช์กับเบรกพร้อมกันแล้วก็ที่นี่
เพื่อให้รถเป็นอย่างครับคลัตช์กับเบรกพร้อมกัน
เพื่อเพิ่นย่านมันไปเลยเพิ่นย่านออกรถผิด
อ่า อ่า
คนผู้สอนเพิ่นย่านบัดที่นี่เพิ่นก็ให้บัดนี้ก็ให้ทกจากไอ้
อ่า
เบรกมาคันเร่งแล้วค่อยๆถอนพร้อมกันคันเร่งกับเบรกแม่นบ่
ก็ได้หลายวิธีอันนี้ก็ถือคือกัน
แต่พี่สิเอาแบบโตนะตอนนี้
คือทฤษฎีของผมคือไม่อยากให้เหยียบเบรกไว้เพราะว่าเราจะได้รู้วิธีการยกขึ้นมาแล้วรถมันขยับไหม
คือ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไปเหยียบเบรกไว้ด้วยรถยกคลัตช์รถมันจะไปยังไงล่ะ
ค่ะ
เออ โอเคมันปลอดภัยแต่ว่า เราจะยกคลัตช์ขึ้นมาเราปล่อยเบรกเลยสำหรับคนเก่งแล้วมันทำถูกครับ
ค่ะ
แต่ถ้าสำหรับมือใหม่นะ เหยียบเบรกไว้แล้วยกคลัตช์รถมันก็ไม่ไป
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็ดับอีกเดี๋ยวมันก็พุ่งไปอีกละบัดนี้นี่แหละคืออาการของคนเรียนที่ตามความเข้าใจแหละครับคือคนสอนก็อีกเรื่องหนึ่งคนที่เป็นอยู่แล้ว ก็มาบอกกับคนใหม่เขาเคยทำแบบไหนเขาก็สอนกันแบบนั้นนะครับมันไม่มีทฤษฎีที่แบบว่าทำไม่ได้
ค่ะ
ทำให้คนใหม่เขาทำได้นะ เดี๋ยวเราข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวเราจะเอาทฤษฎีของผมก่อนเดี๋ยวผมพักการถ่ายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนไปสักพักนึงเดี๋ยวผมจะค่อยมาถ่ายใหม่เพราะว่าตอนนี้ยังตื่นๆอยู่นะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับฝากกดไลค์ด้วยกันแล้วกัน